สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สอง เดือนพฤษภาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade อยู่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ เอฟ พี Markets ของเราเขามีให้บริการแล้ว ถ้านักลงทุนสนใจเดี๋ยวก็จะแอดไลน์ ไอ ดี หาเจ้าหน้าที่คนไทยหรือว่า เข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับครูเปานะครับ เราพาทุกท่านไปดูข่าวเกี่ยวกับการอพยพที่ยูเครนกันก่อนเลยสภาเมืองมาริอูโพลของยูเครนเผยว่าการอพยพพลเรือนออกจากเมืองมาริอูโพลได้หยุดลงชั่วคราว โดยจะเริ่มอีกครั้งในช่วงเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของวันจันทร์ก็คือวันนี้เลยนะครับ เนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัยความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนประกาศว่ากำลังดำเนินการอพยพพลเรือนออกจากโรงงานผลิตเหล็กอาซอฟสตาลในเมืองดังกล่าว โดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งก็คือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมว่าเส้นทางระเบียงมนุษยธรรมสำหรับการอพยพพลเรือนออกจากโรงงานแห่งนี้ได้เริ่มดำเนินการแล้ว โดยอพยพคนไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย คนอย่างไรก็ดีครับ ทหารยูเครนนายหนึ่งในเมืองมาริอูโพลเนี่ยเปิดเผยกับสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นว่าการอพยพต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากมีการยิงโจมตีเกิดขึ้นอีกครั้งที่โรงงานเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทหารรัสเซียได้เริ่มยิงใส่โรงงานอาซอฟสตาลอีกครั้งหลังจากการอพยพพลเรือนบางส่วนเสร็จสิ้นลง ทางด้านของนายเดนิสชเลกานะครับผู้บังคับกองพันที่ สิบสอง แห่งกองกำลังพิทักษ์ชาติแห่งยูเครนกล่าวว่ารัสเซียเนี่ยใช้อาวุธทุกชนิดในการโจมตีเลยสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ก็มีการรายงานเช่นเดียวกันครับว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าการยิงโจมตีครั้งใหม่จะกระทบแผนขั้นตอนต่อไปในการอพยพพลเรือนออกจากโรงงานเหล็กหรือไม่อันหนึ่ง แผนการอพยพได้รับการยืนยันจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศโดยจะดำเนินร่วมกันกับองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ครับผม นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งยังคงดุเดือดอย่างต่อเนื่อง มีการยิงกันอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับ แสดงว่ายังไม่จบ แต่นั้นคุณก็จะถามต่อแล้วคุณทำไมข่าวนี้มันไม่เห็นจะหนุนอะไรทองคำเลย อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับว่าเขายังเล่นประเด็นในเรื่องของ แนวโน้มการปรับนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐอยู่นะครับนักทุนตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำของเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะฟื้นได้อย่างชัดเจน ข่าวต่อมาครับเรามาดูกันทางฝั่งของนิวซีแลนด์กันบ้าง ตัวนี้เป็นข่าวเกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ครับกระทรวงสาธารณสุขนิวซีแลนด์รายงานว่าตรวจพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด สี่ รายแรกนะครับที่บริเวณพรมแดนของประเทศเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา กระทรวงสาธารณสุขระบุในแถลงการณ์วันนี้ว่านิวซีแลนด์ยืนยันพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์ดังกล่าวซึ่งเดินทางมาจากต่างประเทศนอกจากนี้ยังตรวจพบเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนสายพันธุ์ย่อยเป็นครั้งแรกในนักเดินทางสองรายที่เดินกลับมายังนิวซีแลนด์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันครับนิวซีแลนด์ยังรายงานพบผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า เพิ่ม สิบสาม รายในช่วง สอง วันที่ผ่านมา และก็ตรวจพบผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย บริเวณด่านพรมแดนในช่วงสุดสัปดาห์สำนักข่าวซินหัวรายงานครับว่านิวซีแลนด์มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการยืนยันผลรวม เก้าแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ราย นับตั้งแต่การระบาด โดยปัจจุบันนิวซีแลนด์อยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ระดับสีส้ม ซึ่งหมายถึงไม่มีการจำกัดจำนวนการรวมตัวของประชาชน แต่ก็ยังมีการจำกัดในบางส่วนครับทุกท่าน และนี่ก็คือการเก็บตกข่าวเศรษฐกิจทั้งหมด สวัสดีครับ